ลุมพินีวิลล์อ่อนนุชพัฒนาการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นาทีจะไปโผล่ที่ไหนได้บ้าง หนึ่ง นาทีถึงฟิตเนสสระว่ายน้ำเลยจ้า สอง นาทีถึงถนนอ่อนนุชติดถนนใหญ่แบบนี้เลย สาม นาที ถึง เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสบายๆ สี่ นาที ถึงแอร์พอร์ตลิงค์หัวหมาก โอ้โห ใกล้รถไฟฟ้าเลยขนาดนี้ และ ห้า นาทีถึงซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ช้อปปิ้งกันเพลินๆ นอกจากทำเลเขาเลิศขนาดนี้ เดี๋ยวจะพาดูห้องนะจ๊ะว่าจะเลิศเหมือนทำเลเขาหรือเปล่า ห้องเขาก็เลิศไม่แพ้ทำเลนะจ๊ะ มาพร้อมกับขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะคะ กระทัดรัดกำลังดีเลย อยู่กันหนึ่งโซนสองคนก็สบายๆนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องนอนมาพร้อมกับเตียง ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็ติดแอร์ฉ่ำๆใหญ่ๆไว้ให้เลย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ด้วย สำหรับโซนต่อมานะคะ เราชอบมากๆเลย อันนี้เขาไว้สำหรับห้องพักผ่อน ห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวีนะคะ และที่สำคัญเอาเฟอร์นิเจอร์แบบปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะคะ อันนี้เป็น sofa bed ดึงออกมาเป็นที่นอนได้เลย แล้วก็ อยากเปลี่ยน mood and tone นี่ แล้วก็ยังมีโซนนะคะ เอาไว้ให้เราทำงานกับทำอาหารได้ด้วยนะ ด้านนี้นะจ๊ะจะเป็นตัว ครัวนะคะ built-in ไว้ให้แล้ววางไมโครเวฟทำอาหารตรงนี้ได้เลยสำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนอเนกประสงค์นั่งกินข้าวก็ได้นะ หรือว่าใครจะทำงาน work from home ตรงนี้ดีมากเลย เพราะว่าแสงธรรมชาติเข้ามาสำหรับฝั่งนู้นนะจ๊ะ ระเบียงเขาก็กว้างจะทำโซนซักล้างนะคะ ก็ทำได้เลยและที่สำคัญโซนที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องที่นี่ก็คือขนาดกว้างกำลังดีแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้าง ใครนะคะที่ชอบคอนโดทำเลเด็ดๆนะคะ ในราคาน่ารักน่ารักแบบนี้แอบกระซิบเลยว่าห้องนี้แค่ล้านต้นๆ ผ่อนเริ่ม หกพันห้าร้อย บาทนะคะ first jobber อย่างเราก็คือเป็นเจ้าของได้สบายๆ ไม่ต้องเช่าอยู่เลยนะจ๊ะ